ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้เว้ยหยุดกูบอกให้หยุดไง
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยหยุดด้วย
มีคนตามทำร้ายหนูค่ะ
เฮ้ย
ช่วยด้วย
หยุด
ช่วยด้วยค่ะ
กูบอกให้หยุดไง
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยหยุดนะเว้ยกูบอกให้หยุดไง เฮ้ย มึงหนีไม่พ้นนะเว้ยกูบอกให้หยุดหยุดไง
แก๊สหมดเลยวันนี้เนี่ย มาได้เลย
พี่คะ พี่คะ ช่วยหนูด้วยนะคะ พี่คะ ช่วยหนูด้วยค่ะ
น้องอยู่ไหนคะ น้องอยู่ไหนคะเนี่ย อยู่ตรงนี้นี่เอง
พี่คะ พี่ช่วยหนูด้วยนะคะ มีโรคจิตอะวิ่งไล่ตามหนูมาค่ะ
เฮ้ย นี่มึงกล้าหาว่ากูเป็นโรคจิตเหรอไอ้18มงกุฎ กูบอกให้หยุดไง จะให้กูจับดีๆ หรือจะให้กูใช้กำลังฮะ
ไม่จริงสักหน่อยอะแกนั่นแหละโรคจิต มันทำร้ายร่างกายหนูค่ะ
นี่คุณ ทำร้ายผู้หญิงแบบนี้ได้ไงเนี่ยฮะ อ๋อ มองหน้าก็รู้เลยเป็นคนไม่ดีแน่นอน นี่คุณยังเป็นผู้ชายอยู่หรือเปล่าฮะรังแกผู้หญิงแบบนี้ได้ไง
ผมไม่ได้ทำร้ายครับมันเป็น18มงกุฎนะครับจริงๆนะครับ
18มงกุฎที่ไหนล่ะ แกนั่นแหละ18มงกุฎไอ้บ้า ไอ้โรคจิต ไอ้ชั่ว นี่ มันนั่นแหละทำร้ายร่างกายหนูอ่ะ มันวิ่งตามหนูตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้ว พี่ต้องช่วยหนูนะคะ
น้อยมึงนี่มันเกินเยียวยาจริงๆสงสัยต้องใช้กำลังแล้ว
นี่คุณหยุด ก็บอกให้หยุดไง นี่เป็นผู้ชายรังแกผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าจะรังแกเนี่ยต้องข้ามฉันไปก่อนเพราะฉันไม่ชอบผู้ชายที่รังแกผู้หญิงเนี่ย
มึงอย่ามายุ่งดีกว่า มึงไม่เข้าใจด้วยซ้ำมันเกิดอะไรขึ้น กูไม่มีเวลามาอธิบายให้มึงฟังเว้ยลงไป
ไม่ ถ้าคุณไม่ฟังจะแจ้งตำรวจให้มาลากตัวคุณไป
เออแจ้งมาเลย กูไม่ปล่อยไว้18มงกุฎมาเลย
นี่คุณ
ฉันบอกว่า
เอาไง นี่ พูดไม่ฟังใช่ไหมบอกให้หยุดไม่หยุด รู้ไหมนี่เจ๊เอเฮลโดสายดำนะโว้ย ยังไม่หมดนี่ ฉันเนี่ยยังเป็นแชมป์มวยไทย7สีอีก3สมัยนะโว้ย นี่
ไม่เจ็บ
สุดยอดเลยค่ะพี่
ฉันอุตส่าห์จะไม่ใช้กำลังแล้วนะ ยังจะให้ใช้อีกอุตส่าห์วางมือไปแล้วอยาก ทำไงต่อดีน้อง ไปคุณตำรวจมาพอดีเลยค่ะนี่เลยค่ะจับมันไปเลยค่ะไอ้ผู้ชายคนนี้นะคะมันเป็นโรคจิตค่ะมันจะทำลายน้องผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เออใช่ค่ะคุณตำรวจจับมันไปเลยนะคะ มันเป็นโรคจิตจริงๆค่ะ มันตามหนูมาถึงที่นี่เลย แล้วก็ มันจะทำร้ายร่างกายหนูด้วย อ๋อ ถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อถามพี่ผู้หญิงคนนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะดิฉันเป็นพยานให้ได้ค่ะ
แต่ ทำไม เหตุการณ์ไม่เหมือนกับที่แจ้งมาเลยวะ
เออถ้างั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ หนูต้องรีบกลับบ้านไปให้นมลูกแล้วค่ะ หนูขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่ช่วยหนูไว้ ไม่งั้นหนูคงแย่แน่เลยอะค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะแต่คุณน้องคะคุณน้องต้องระวังตัวให้มากๆนะคะเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยมันเป็นผู้หญิงอันตรายค่ะ แล้วคุณน้องไม่เอาเรื่องผู้ชายคนนี้แล้วเหรอคะ
เออ ไม่ต้องหรอกค่ะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วกันค่ะ หนูขอตัวก่อนนะคะ
อ๋อคุณตำรวจครับคุณตำรวจจำไว้เลยครับมันเป็นของขโมยครับผมเป็นคนแจ้งเบาะแสครับ อันนี้มันขโมยของบ้านผมแล้วคลิปวิดีโอที่ผมส่งไปอันนี้ครับคนนี้
เอ้ย นี่ คุณคือคนที่แจ้งเบาะแสนี่หว่า อ๋อคุณนี่เอง มันนี่เลย
มันนี่เอามันนี่เลย อ๋อนี่ครับจับมันไปเลยครับ
เฮ้ย นี่ไม่ใช่เด็กเหรอทำไมกลายเป็นของมีค่า โอ้ยหรือฉันกระทืบคนผิด
หยุดเล่นละครนะแล้วคุณอะ มีผู้เสียหายแจ้งมาเยอะนะ ว่าคุณอะปลอมตัวเป็นแม่บ้านและแกล้งทำความสะอาดแต่ที่แท้เนี่ยขโมยของคนอื่นเขา
เออไม่จริงนะคะ ไม่จริงอ่ะ ฉันไม่ได้ทำเขาโกหกค่ะ ทำเสร็จแล้วค่ะ ขอตัวนะคะ
ไม่ดูรีบร้อน เฮ้ยเฮ้ยขโมยขโมยขโมย
คุณตำรวจคะ อย่าจับฉันเลยนะคะ ลูกฉันยังเล็ก ผัวฉันก็ไม่เอาไหน ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆนะคะ ปล่อยฉันไปเถอะนะคะ หนูขอร้องค่ะ นะคะ
โอ้ยก็นึกว่าเป็นคนดีที่แท้ก็
ไป
โอ๊ย
โอ้ยคุณพี่คะ ลุกมาก่อนนะคะ หนูขอโทษนะคะคือหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะคุณพี่หนูเห็นคุณพี่หนูก็เลยนึกว่า
นึกว่าอะไร มึงเตะกูอย่างกับกระสอบทรายเลยตีมันก็หนักมากเลยเนี่ย มึงคิดว่ามันฉลงเหรอฮะ
เปล่าค่ะคือหนูไม่ตั้งใจจริงๆนะคะ น้ำค่ะคุณพี่ดื่มน้ำก่อนนะคะ
กูไม่กิน อะไรที่เป็นของมึงกูไม่เอากูไม่กินทั้งนั้นแหละ แล้วกูจะไม่มาร้านมึง เพื่อนกูมากูเริ่มคบเมียกูมากูจะหย่าใครหน้าตาเหมือนมึงกูจะไม่มอง โอ้ยเจ็บมากเลยปากคอแล้ว
โอ้ คุณพี่ครับขอโทษจริงค่ะคุณพี่ไม่ได้ตั้งใจจริงนะคะ มือหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะ อุ้ย